ก็อยากพาลูกมาใกล้ชิดธรรมชาตินะฮะแล้วก็อยากจะเอาความรู้เนี่ยกลับไปทำที่สวนของตัวเองก็อยาก ลงมือแบบจริงๆจังๆทำอะไรด้วยตัวเองอะไรเงี้ยฮะก็เลยมาเรียนที่นี่ แล้วก็นั่นแหละฮะลูกได้สนุกด้วยได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติสนุกสนานมากครับแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่แบบ มีความชอบในแบบเดียวกันอะไรเงี้ยก็ได้เพื่อนใหม่ เยอะแยะเลยฮะ
รู้สึกผ่อนคลายจาก การงานปัจจุบันแล้ว
โอ้ยผ่อนคลายมากครับ <laughs> ไม่รู้สึกเหมือนมาเรียนเหมือนมาเที่ยว <laughs> เพราะว่าที่นี่อยู่ดีกินดีมากฮะแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆได้มีอะไรตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา ฮะ
แต่ก็สังเกตเห็นว่าน้องรามสนุกทุกกิจกรรมครับตั้งแต่เดินป่าตั้งแต่
สนุกสุดนะไม่เหมือนเป็นลูกผมแล้วเหมือนเป็นลูกพี่ณะแล้วตอนนี้ คือลุงณะได้ให้ทุกอย่างที่รามต้องการ ในชีวิตนี้ที่ร่ำร้องว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ ได้มีหมดในชมรมนี้
แมคโครก็ได้ครับ
แมคโครด้วยครับชอบไหม ชอบชอบใครเป็นคนพาไปขับแมคโคร ใครพารามไปขับแมคโครลุงนะรักลุงนะมากตอนนี้คือติดลุงนะเดี๋ยวจะฝากลุงนะไว้สักอาทิตย์หนึ่ง อยู่กับลุงนะไหม อยู่ไหม
ไว้เรียนจบ รับประกาศ
มาเลย สืบสานเลยคนรักป่าเลยราม <laughs> ชอบไหม ชอบไหมชอบปลูกต้นไม้ไหมครับ ชอบ ชอบขับแบ็คโฮไหมครับ ชอบรักลุงนะไหม รักมากไหม รักมากแค่ไหน <laughs> รักมาก
แล้วสำหรับคุณมิ้นล่ะครับ
มินนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆกับพี่เกลือค่ะ เพราะว่าคือพอเรามีที่ที่อุดรที่เราอยากจะไปพัฒนา แล้วก็ทำให้มันงอกเงย อาจจะเป็นทำกำไรให้เราบ้าง หรือว่าเป็นที่ที่เราไปอยู่ตอนเกษียณก็เลยคิดว่า อยากมาที่นี่เพราะอยากมาดูของจริง คือพี่เกลือดูคลิปบ่อยมากดูทุกวัน มินก็ได้ดูผ่านๆแต่พอแบบเห็นว่า เอ้ยเขามีอบรมก็เลยคิดว่าเราควรจะมาเพื่อได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลองลงมือทำเองจริงๆอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้ลองอะไรเยอะเหมือนกันมา4 วันนี้ <laughs> สนุกค่ะสนุกมากเลย ได้เจอพี่ๆที่แบบได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะเพราะแต่ละคนก็ มีที่มีอะไรเขาก็ทำกันบ้างแล้วนี่มีแต่เราที่แบบศูนย์ศูนย์จริง ๆประสบการณ์ศูนย์ความรู้เป็นศูนย์
ความรู้การเกษตรเป็นศูนย์
<laughs> สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนรักป่า ป่า รักคน